บทที่ ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจะมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจลาจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะอะทะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหอะยังโขภควตาสักเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัจจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ <coughs> ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะ คาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภลวาปุริโส สัมมิชิตัง วาพาหังปสาเลยะ ปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุ ระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวตา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสี มหาสมโยปาวานัสมิง เทวกายาสมะสมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติ อะถะโขอปราเทวาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสี ตตระภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนตตานิคะเหวา อินทรา อินท <coughs> ริยานิ ลักขันติ ปันทิตาติ อะถะโข อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเนชา เตจารันติ สุทธาวิมลาจักขุมจักขุมตาสันสุทันตาสุสุสูนาคาติอะถะโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิอิมังคาถังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสสัง เทหังเทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสสะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีมะ อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มัยหัง เอตะระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เททิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัมมัง สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาวิ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะ ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยเสตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสา ภิสัมพุโน โอทาตะมะนะ มะนะสาสุทธา วิปปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยัตวาวะเน กาปิลวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะมะ สะตะมัทธะขุง สหัสสัง อะถะสัตตลิง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธะสุง อัปเปเกนันทะมัทธะขุง ทิสา สะพา ปุพพา อาหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวะกิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตะยิสสามิ คิลาหิ อนุปุพพะโส สัตตะสหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กะปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ชะสาหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิ <coughs> สาตาคิลาติสหัสสายักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง <coughs> อิเจเตโสฬสะสหัสสายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตา ปัจจะสตายักขานานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโรราชคาหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสังยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภีโรราชคหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฐโถ ปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหาพลา ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโร ตัปปสาสติ ยักขานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฐโถ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สะมันตา จตุโรทิสา ทันทัพละมานา อัฏฐังสุ วเนกาปิลวัฏเวเตสัง มายาวิโนทาสา อาคู วัญจะนิกา สทามายากุเกณฑุเวเกณฑุวิลูจะวิลุโตสหะ จันทโนกามะเสฏโฐจะ คินนุทันตุนิทันตุจะ ปนาโทโอปะมัญโญ จะเทวะสูโต จะมาตะลิ จิตตะเสโน จะคันธัพโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจะสิกขูเจวะติมพะลู สุริยวัชชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหะราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อถาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหะตัชกา กัมพลัสสะตาราอาคูปายาคาสหะ ยาติภิยามุนา ทะตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โอปาคะ สมิติง วนัง <coughs> เยนาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพาทิชาปักขิวิ วิสุทธจักขู เวหะยะสาเต เวหายสาเต วะนะมัชฌัปปัตตา จิตตลาสุปันนา อิติเสตะนามัง อภยันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนโต เขมกาสีพุทโธ สัณหหิวาจาหิอุปวะ หยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวัสเสเตอิทิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุรา ธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภะลิงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุง สัมมโยธานิพันทัตเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะ เตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขิตานิ นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคู มันทัพพลาหากา วะสูนางวาสะโว เสโถ สักโกปาคะปุรินทะโท ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสามิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวา ชะละมะขิสิขาริวะ อริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพะนิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะ วะเนสิโน ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มานุสสา มานุสุตตมา คิทธาปทูปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคา มหาปาราคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนัง สามิติงวนังสุกกากลุมหาอรุณา อาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคู เทวาวิจักขณา สดามตาหารัคชา มิสกาจะยสัสสิโน ทนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาภะอภิวัสติ ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารานิมิตา ทะเสเตทะสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สะทิสาสหะปะวุฒชาติมัคคีลังโอคะ ตินนะมะนาสวัง ทักขีโมคะตะลังนาคังจันทังวะ อสิตาติตัง สุภระหามาปะระมัตโตจะปุตตะอิทธิมโตสหสนังกุมาโร ตัสโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพะละหามะโลกานัง มหาพะละหามา ภิติถติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสเตทะทะเสติอิสลาอาคูปัจเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌโต อาคาปะหาริโต ปะริวาริโต เตจะ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเว สัพพะระหะมะเกมาระเสนา อภิกันตา เอา อภิกันเตสินเตเทเว สะพะระหะมะเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะ ทัตมันทิยังเอถะคันหะทะ พันธถะราเคนะพันธมัทธุโว สมันตา ปาริวาเรนะมาโวมุจิมุจิตถะโกจินานัง โกจินัง อิติหัตถะ มหาเสโนกันหะเสนัง อเปสัตยิปานินา ตะละมาหัจจะ สะรังกัตตะวานะ เพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโฆ ทะนะยันโต สะวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโธอะสะยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะ จักขุมาตะโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อินชยุงสัพเพชิวิชิตะสังคามา พยาตีตายาสัสสิโนโมทันติ สหภูเตติ สาวกาเต ชเนสุตตาติ